มาแล้วค่ะกับคันนี้พลาดไม่ได้เลยนะคะ Toyota Altis New หนึ่งจุดหก จี นะคะ ราคาอยู่ที่ ห้าแสนหนึ่งหมื่น บาทนะคะ เลขไมล์ใช้งานมาแค่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น นะคะพี่ๆ เครดิตดีฟรีดาวน์นะคะ เริ่มต้นผ่อนที่ แปดพันหกร้อย บาทนะคะ พี่ๆสนใจนะคะ ไปดูคลิปเต็มกันเลยค่ะ เดี๋ยวหนูนะจะพาพี่ๆไปดูรายละเอียดตัวรถไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ไปชมกันเลย สวัสดีค่ะ พี่ๆวันนี้นะคะมาพบกับหนูนะคะ สายป่านเพชรยนต์ค่ะ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้หนูมีรถคันนี้นะ มานำเสนอพี่ๆนะคะ ก็คือรุ่น Toyota Altis New หนึ่งจุดหก จี นะคะ ราคา ห้าแสนหนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ ได้รถบอดี้สวยๆ สภาพใหม่นางฟ้าแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดตัวรถกันนะคะพี่ๆเริ่มต้นนะคะที่ไฟหน้ากันก่อนเลยนะคะ ไฟหน้านะคะเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะคะ โคมใสๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆ กระจังด้านหน้านะคะ เป็นกระจังหน้าสีดำนะคะ แท้เดิมจากโรงงานนะคะ โลโก้ Toyota สวยๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆมาพร้อมกับป้ายทะเบียน สี่ห้าหนึ่งเจ็ด นะคะ พี่ๆเลขสวยเลยนะคะ ต่อมานะ มาดูกันที่ รอยต่อรถนะคะ ระหว่างกันชนหน้ากับแก้มนะพี่ๆ รอยต่อรถเสมอกันแบบนี้นะคะ รถแท้เดิมจากโรงงานนะคะพี่ๆสันเหลี่ยมบอดี้ตัวรถนะคะ คมๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆ ได้รถสภาพดีสวยใหม่นางฟ้าเทียบมือหนึ่งแบบนี้เลยนะคะ ต่อมานะคะล้อนะคะพี่ๆ ล้อนะเป็นล้อแม็กนะคะ ล้อแม็กขอบ สิบหก นะคะ ปี สองพันยี่สิบสี่ นะพี่ๆ ได้ยางใหม่ๆไปใช้เลยนะคะ พี่ๆ ได้ไปไม่ต้องไปเปลี่ยนอะไรแล้วนะคะ ใช้งานต่อได้ยาวๆเลยนะ พี่ๆ ต่อมานะมาดูกันที่ซุ้มล้อด้านในนะคะ นี่แท้เดิมจากโรงงานแบบนี้เลยนะคะพี่ๆ สภาพกริบๆแบบนี้เลยนะคะ บอดี้ตัวรถด้านข้างนะพี่ๆ บอดี้ตัวรถด้านข้างนะคะพี่ๆรับชมได้เลยนะว่าไม่มีรอยลักยิ้มนะคะ ไม่มีรอยขีดข่วนใดๆนะคะพี่ๆ กระจกด้านข้างนะคะ บานพับไฟฟ้านะ มีไฟเลี้ยวในตัวนะคะพี่ๆ กระจกนะคะ กระจกแท้เดิมจากโรงงานนะคะพี่ๆ มีสติกเกอร์โตโยต้าอยู่นะคะ เรามาดูกันที่โครงสร้างรถกันเลย ก่อนอื่นมือจับนะคะพี่ๆ มือจับเป็นโครเมียมนะ เรามาดูกันที่โครงสร้างรถกันนะคะพี่ๆ เริ่มต้นนะคะที่เสา A นะ พี่ๆดูได้เลยนะคะว่าเสา A เนี่ย หัวน็อตนะคะแท้เดิมจากโรงงานนะคะน็อตไม่เคยขยับนะคะ ทางขึ้นบันไดนะพี่ๆสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ต่อมาที่เสา B นะคะพี่ๆหัวน็อตนะไม่มีรอยประแจไม่มีรอยขันไขนะคะ หัวน็อตแท้เดิมจากโรงงานรถเดิมๆแน่นอนนะคะ ต่อมานะพี่ๆมาดูกันที่เม็ดอาร์คนะ นี่กลมๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆไม่มีคดไม่มีงอไม่มีเบี้ยวนะคะพี่ๆดูได้เลยพี่ๆซื้อรถกับเต็นท์เพชรยนต์นะคะพี่ๆมั่นใจได้เลยนะว่าพี่ๆได้รถมือสองคุณภาพเกรด A ไปแน่นอนนะคะคุ้มค่าคุ้มราคานะ ต่อมานะดูที่แผงประตูนะคะพี่ๆพักศอกนะคะ เป็นหนังนะสีดำ สวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆใหม่กริปนะคะคันนี้ มาดูโครงสร้างรถกันนะคะ สติกเกอร์ Toyota นะคะ มีทุกบานนะพี่ๆ กระจกนะคะ แท้เดิมจากโรงงานแน่นอนนะคะ มาค่ะ มาดูกันที่ เม็ดอาร์คกันนะคะ นี่ นี่นะคะพี่ๆเม็ดอาร์คนะคะ กลมๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ไม่มีคดไม่มีงอไม่มีเบี้ยวนะพี่ๆ สภาพกริบๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆสนใจนะ สามารถทักหาหนูได้เลยนะคะ รถคันนี้สภาพสวยๆเลยนะคะ ด้านท้ายนะพี่ๆ ด้านท้ายนะคะ ไฟท้ายนะ เป็นไฟท้าย แอล อี ดี นะคะ โคม โคมไฟท้ายคมๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆ ไม่มีรอยหินกระเด็น ไม่มีรอยไอน้ำนะคะ พี่ๆ โลโก้ Toyota นะคะ โลโก้ Altis สวยๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆ เรามาดูกันที่ด้านหลังนะ นี่นะคะ ด้านหลังนะคะ พี่ๆ สามารถเก็บของสัมภาระได้กว้างขวางนะคะ พี่ๆ ไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะคะ สามารถเก็บของสัมภาระได้เยอะแน่นอนนะคะ ขนของได้นะคะ ฝาท้ายนะคะ พี่ๆ แท้เดิมจากโรงงานแน่นอนนะคะ ดูที่หัวน็อตนะคะ พี่ๆ น็อตไม่เคยขยับไม่ได้เปลี่ยนมานะคะ แท้เดิมจากโรงงาน นะคะ นี่นะคะ พี่ๆ สวยๆเลยนะคะ คันนี้พี่สนใจนะคะ สามารถติดต่อหนูได้เลยนะ กระจกด้านหลังนะคะ มีไล่ฝ้านะ ดูสันเหลี่ยมบอดี้ตัวรถนะคะ พี่ๆ คม ไม่มีรอยลักยิ้มนะคะ ไม่มีรอยหิน ไม่มีรอยลักยิ้ม ไม่มีรอยขีดข่วน ขออภัยค่ะ นี่นะคะ พี่ๆ มีสติกเกอร์ Toyota นะคะ ทุกบานนะ พี่ๆ กระจกบานแท้ แท้เดิมจากโรงงานแน่นอนนะคะ ต่อมานะคะ ดูที่เบาะนะคะ พี่ๆ เบาะนะ เป็นเบาะหนังนะคะ เดินด้ายสีขาวแบบนี้นะคะ พี่ๆ เบาะนะ เบาะใหม่ ไม่มีรอยขาดยับย่นยุบตัวนะคะ พี่ๆ เบาะกว้างขวางนะคะ นั่งสบายเลยนะคะ ต่อมานะ มาดูกันที่โครงสร้าง รถนะคะ นี่ พี่ๆดูเม็ดอาร์คได้เลยนะคะ คมๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆ รถนะไม่เคยประสบอุบัติเหตุพลิกคว่ำชนหนักมาแน่นอนนะคะ พี่ๆซื้อรถกับเพชรยนต์มั่นใจได้เลยนะคะ รถคุณภาพเกรด เอ แน่นอน ต่อมานะคะ มาดูกันที่โซนคนขับนะคะ พี่ๆ โซนคนขับด้านหน้านะคะ เบาะนะคะ เป็นเบาะหนังทรงสปอร์ตนะพี่ๆ สีดำนะคะ สภาพสวยๆแบบนี้เช่นกันนะคะ ไม่มีขาด ไม่มียับ ไม่มีย่นนะพี่ๆ ได้เบาะหนังสภาพใหม่ๆกริบๆแบบนี้เลยนะคะ พวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันนะคะ หน้าจอนะคะ เป็นหน้าจอบลูทูธนะ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธ Apple CarPlay ได้เลยนะคะ เกียร์ออโต้นะคะ พี่ๆเบรกมือยังเป็นแบบก้านแล้วก็ตรงกลางนะคะ มีที่วางแก้วน้ำแบบนี้นะคะ คอนโซลด้านหน้านะ พี่ๆดูได้เลย คอนโซลสะอาดสะอาดแบบนี้นะคะ ไม่มีรอยวางพระ ไม่มีรอยวางที่จับโทรศัพท์แน่นอนนะคะ ด้านบนเพดานนะคะ พี่ๆ ด้านบนเพดานสะอาดสะอาดแบบนี้เลยนะคะ ไม่มีรอยยันรอยเจิมนะคะ พี่ๆได้รถคันนี้ไปเนี่ยคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนใหม่กริปนะคะ พี่ๆคันนี้นะ ต่อมานะคะมาดูกันที่แผงประตูนะคะ แผงประตูนะสีดำสภาพสวยๆแบบนี้นะคะ ใหม่กริปนะคะพี่กระจกนะคะเป็นออโต้ฝั่งคนขับหนึ่งบานนะคะ แล้วเรามาดูกันต่อที่โครงสร้างนะคะ โครงสร้างรถนะคะพี่ๆเสา A นะคะ แท้เดิมจากโรงงานเช่นกันนะคะน็อตหัวน็อตนะไม่เคยขยับทางขึ้นบันไดนะคะ สวยๆคมๆแบบนี้เลยนะเสา B นะคะพี่ๆเช่นกันนะคะเสา B นะหัวน็อตไม่เคยขยับไม่มีรอยประแจไม่มีรอยขันไขเช่นกันนะคะพี่ๆได้รถคุณภาพสวยแท้เดิมจากโรงงานแบบนี้นะคะ นี่นะคะเม็ดอาร์คนะพี่ๆกลมๆแบบนี้ทุกเม็ดเลยนะคะได้รถคุณภาพเกรด A ไปแน่นอนนะคะในราคา ห้าแสนหนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นนะคะพี่ๆเครดิตดีฟรีดาวน์นะคะเริ่มต้นผ่อนที่ แปดพันหกร้อย เท่านั้นนะคะได้รถคุณภาพดีๆแบบนี้ไปใช้กันเลยนะคะพี่ๆต่อมานะเดี๋ยวเราไปดูกันที่ห้องเครื่องกันค่ะ มาค่ะพี่ๆเรามาดูกันที่โซนห้องเครื่องนะคะพี่ๆดูได้เลยนะว่าห้องเครื่องแห้งๆแบบนี้นะคะไม่มีคราบน้ำมันไม่มีคราบของเหลวไหลเยิ้มนะคะแบตเตอรี่นะคะหนูเช็คเปลี่ยนให้ใหม่ก่อนถึงมือพี่ๆแน่นอนนะคะไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะคะต่อมานะคะที่คานข้างนะคะพี่ๆคานข้างนะคะหัวน็อตนะคะแท้เดิมจากโรงงานนะคะรถเดิมๆนะคะสภาพเดิมๆนะพี่ๆนี่นะคะไม่เคยเปลี่ยนมาเลยนะคะแท้เดิมจากโรงงานแน่นอนพี่ๆสามารถไล่ดูได้เลยนะคะหัวน็อตนะ แท้เดิมจากโรงงานทุกทุกตัวเลยนะคะพี่ๆคานข้างนะคะอันนี้ฝั่งคนขับนะ หัวน็อตนะคะแท้เดิมจากโรงงานนะคะพี่ๆไม่เคยขยับนะคะไม่มีรอยประแจไม่มีรอยขันไขเลยนะคะพี่ๆได้รถคุณภาพสวยๆแบบนี้นะคะในราคา ห้าแสนหนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นนะคะพี่ๆห้องเครื่องแห้งๆกริบๆแบบนี้เลยนะคะฝากระโปรงนะคะพี่ๆดูที่น็อตฝากระโปรงได้เลยนะคะ นี่อย่างที่หนูบอกนะพี่ๆแท้เดิมจากโรงงานแน่นอนนะคะน็อตทุกตัวนะคะไม่เคยขยับนะพี่ๆไม่มีรอยประแจไม่มีรอยขันไขนะคะฝากระโปรงนะคะพี่ๆแท้เดิมจากโรงงานนะคะมีแผ่นกันความร้อนนะคะ มาให้เนาะได้รถคุณภาพสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆในราคา ห้าแสนหนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นเครดิตดีฟรีดาวน์นะคะเริ่มต้นผ่อนที่ แปดพันหกร้อย นะคะพี่ๆสนใจรถคันนี้นะคะพี่ๆสามารถติดต่อหนูได้นะคะที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า ห้า เก้า ห้า สาม สาม หนึ่ง หนึ่ง แปด นะคะหรือว่า ไอ ดี ไลน์ P A N N E T C H A N O K อย่าลืมมีจุดด้วยนะคะหรือพี่ๆอยากเข้ามาดูรถคันนี้ตัวจริงนะคะพี่ๆสามารถเข้ามาดูได้นะคะที่เต็นท์เพชรยนต์ตั้งอยู่ที่เสรีไทยหกสิบแปดแยกหนึ่งแยกมีนบุรีกรุงเทพนะคะพี่ๆสามารถโทรนัดหนูเพื่อเข้ามาดูรถคันนี้ตัวจริงได้เลยนะคะ รถคันนี้นะคะ คุ้มค่าคุ้มราคานะพี่ๆสภาพใหม่มือหนึ่งกริบๆแบบนี้เลยนะคะ ได้ไปในราคา ห้าแสนหนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ ผ่อนอยู่ที่ แปดพันหกร้อย นะคะพี่ๆได้ไปเนี่ยคุ้มๆนะคะ คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะคะ พี่ๆดูคลิปนี้จบแล้วนะ หนูฝากพี่ๆนะคะ กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ แล้วกดติดตามหนูนะ เพื่อดูว่าวันพรุ่งนี้นะ หนูจะเอารถคันไหนมานำเสนอให้พี่ๆดูนะคะ ฝากพี่ๆนะ กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ แล้วพบกันวันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ